อันนี้ครูไม่แน่ใจนะประมาณเดือนหรือ3 เดือน แล้วก็พอน้ำมันนั่นปุ๊บเราก็เอาน้ำมาฉีดน้ำนมจะได้เยอะๆใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้เด็กไปถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวจะไปให้งานก็คือไปถ่ายรูปมา เอากลุ่มนี้เสร็จยัง เอ้า ตอบ นี่ถือว่าเป็นใบเลี้ยงตรงนี้
เป็นไม้เศรษฐกิจ ถูกไหมลูก เออลองนึกอีกซิอะไรอีก
ชิ้นเดียวนะพวกเราเห็นเก็บเลยครูพยายามสอนพวกเธอทุกครั้ง ที่เวลาเราล้มหน้าต่ออย่างนี้ทุกคนนะปลูกฝังเข้าไปในจิตใจของเราเลย เกี่ยวกับเรื่องขยะ นะครับ
เรื่องอะไรฐาน ความประทับใจสถานที่แห่งนี้ เดี๋ยวจะให้ทุกคนตอบนึกไว้ ไหนใครเป็นหัวหน้า คนนี้ก่อนเลย อะไรหน่วยอะไร
หน่วยอนุรักษ์ป่าไม้น้ำตก
หน่วยพิทักษ์
ก็ช่วยกันปลูกป่าแล้วก็ไม่จุดป่าแล้วก็ทำ ก็ไม่ล่าสัตว์แล้วก็ ช่วยแนะนำว่า
วิธีนะครับ วิธีกันไฟคือใช้ไฟ มันมีใบไม้ไหม มีน้อยมีน้อยนะครับ หรือไม่มีพอมาถึงจุดนี้นะครับ ไฟมันก็มาไม่ได้ เพื่อมันจะลามไปนะครับ ไปไหม้บ้านเรือนเราไม่ได้ ฉะนั้นเวลา นักเรียนเอาไปใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวัน
เร็วหน้าไหนหน้ามัน ช้าช้า
อายุ
<laughs>